มาแล้วมาแล้วค่ะ น้องมอสมาแล้วนะเป็นผู้นำน้ำมินิติกนะ ไป ไปที่วัด วัดที่ที่พี่คุณแม่นะคะ จะจะทำนะคะก็คือสิบเก้าเป็นในโควต้าพิเศษนะคะที่พี่น้องออนบอกเดือนนี้เราทำประมาณ ยี่ยี่สิบแพ็คนะ สองพันสองร้อยแปดสิบ ขวดนะ ไม่เกี่ยวกับเล็กๆน้อยๆเนาะทีละสองสามถังห้าถังอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ ทีหนึ่งเต็มที่เลยนะคะ ก็ได้ลูกชายเนาะได้ลูกชายมาช่วยค่ะช่วยขนแล้วก็น้าแจ๊คก็เตรียมน้ำนะ ให้ข้างหลังนะสามถังนะคะก็ขอบคุณน้องมอสนะคะที่ช่วยนะช่วยคุณแม่เนาะน่ารักมากๆนะคะ ช่วยช่วยคุณแม่มารับน้ำนะคะไปแบ่งปันต่อนะเป็นน้ำแมกเนติกในชุมชนนะคะ ที่วัดปากขอใหญ่เห็นบอกว่าพี่พรทิพย์ว่ามันน่าจะมี มีอีกวัดหนึ่งนะคะที่อาจจะแบ่งไปร่วมบุญงานกฐินนะเห็นว่าเห็นท่านว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ทางโครงการเนี่ยไม่ไม่ได้มี ไม่มีปัญหาในการแจกนะคะเพราะว่ามันเป็นโครงการพิเศษอยู่แล้วนะคะเอาแจกที่ไหนก็แจกเหมือนกันนะ ถ้าถ้าท่านเจ้าอาวาสบอกโอ้อันเฮ็ดเฮ็ดแจกวัดนี่แล้วคือแจกข่อยเนี่ยคือเอามาแจกข่อยอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่พระเนาะ <laughs> แต่ละแต่แต่เรานี่ให้นะให้ทุกวัดเลยนะก็ก็ตั้งใจว่าตอนแรกว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่พอดีมี มีอีก อีกที่หนึ่งนะคะที่เป็นงานบุญกฐินเหมือนกันนะคะก็เลยก็เลยต้องกลายเป็นแบบนี้นะคะ อืม อันนี้ทั้งหมดสิบเก้าแพ็คเป็นโควต้าพิเศษนะคะ รายชื่อก็ปรากฏตามที่อ่าน้องออนเคยให้ให้ดูไว้แล้วเนาะ น้องมอสก็น่ารักถอดรองเท้าใส่รองเท้าถอดรองเท้าอยู่นั่นแหละนะพี่แจ๊คก็บอกไม่ต้องถอดหรอกใส่ได้เลยเนี่ยน้องก็ถอดตลอดนะถอดแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ถอดนะน่ารักมาก คือ <laughs> เป็นอะไรที่แบบทางโครงการน่ะนะรู้สึกแฮปปี้เนาะเจอเจอเจอน้องมอสคนเดียวนี่ก็ยิ้มได้นะทั้งวันละนะ ใกล้หมดละวันนี้ต้องได้ขนคนเดียวเพราะว่าน้าแจ๊ดเตรียมน้ำให้นะจะได้น้ำสามถังกลับไปด้วยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องมอสนะคะอีกร้านหนึ่งก็เป็นน้องมอสนะ ร้าน ร้านโซนะคะ ร้านซันโซ ขายอาหารเกาหลีเนาะ ก็มาเอาอีกถังนึงนะก็เป็นข้างหลังเนี่ยกำลังทำอยู่สี่ถังนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนกล้าแล้วนะกล้าที่จะเดินเดินเข้ามานะเพื่อรับน้ำแมกเนติกเนาะแต่แรกๆทุกคนก็จะเกรงใจนะบอกไม่ต้องเกรงใจนะรับไปเลยรับไปเลยรับให้เต็มที่นะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการร่วมกันเนาะ ร่วมกันทำสิ่งดีๆนะคะเพื่อเพื่อชุมชนนะคะแบ่งปันนะเราแบ่งปันตลอดอยู่แล้วนะหลายคนก็เกรงใจนะคะ เกรงใจที่จะเข้ามาบอกว่าไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าถ้าเกรงใจก็ก็เหมือนทำให้เรา เราก็ไม่ได้รับพรด้วยนะเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็นะ เหลืออีกนะคะอ่าเหลืออีกห้าห้าแพ็คนะคะ ห้าแพ็ค ห้าแพ็คปกติในโควต้าปกตินะคะ ก็ไปแล้วหนึ่งแพ็คก็ที่ งานงานกฐินนะคะงานกฐินพุทธวจนะป่าแพงเนาะอืม ก็ เป็นโควต้าปกตินะ ลงไปแล้วหนึ่งแพ็คนะคะเหลืออีกห้าแพ็คนะที่ลงในชุมชนของเราเนาะอืมนั่นแหละค่ะ ก็ อันนี้เป็นโควต้าพิเศษนะคะเป็นโควต้าพิเศษนะพอดีเพิ่งมีเวลาว่างนะตรงกันนะคะที่จะมาขนนะขนย้ายน้ำนะไปสู่ชุมชนนั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องดีเนาะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนนะที่มีส่วนในการช่วยกันแบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะ ในชุมชนให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ พบแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ มี สติปัญญาตื่นรู้นะ ในเรื่องราวต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะคะ ในชีวิต ประจำวันของตนเองนะคะ ก็ ทำให้เราสามารถนะ ที่จะเข้าใจนะเข้าใจผู้คนนะคะ ได้มากขึ้นนะคะพี่น้องออนก็ขอขออวยพรนะคะ ให้ผู้ทำการนะทุกท่านเลยนะ ได้รับสิ่งดีนะเจอแต่เพื่อนดีๆนะ มีความเข้าใจนะในเรื่องราวของความเป็นมนุษย์นะคะ เมตตานะคะ เพราะว่ามันเมตตาเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มันสามารถนะคะเมตตานะต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะ ซึ่งเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ เป็นผู้หนึ่งนะคะน้องมอสนะเป็นผู้หนึ่งที่ มีส่วนร่วมกับแม่พรทิพย์ตลอดเลยนะในการที่จะรับน้ำแมกเนติกไปแบ่งปันนะคะแล้วก็เอาไปดื่มที่บ้านด้วยนะคะก็ได้น้องมอสนี่แหละนะคะช่วยคุณแม่นะ ขอให้ น้องมอสพบแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ก็ดีใจดีใจกับน้องเนาะค่ะ แล้วก็ดีใจกับพี่พรทิพย์ด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่พรทิพย์น้องมอส และทุกๆคนนะคะที่มีโอกาสได้ดื่มน้ำแมกเนติกนะคะทุกๆคนเลยนะแล้วก็ได้ที่ได้ร่วมกันแบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะ มีคุณภาพ ชีวิตนะคะที่ดีขึ้นนะคะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็น เป็นตัวแทนแห่งความรักนะของโครงการนะคะ รวมพลังแบ่งปันความดีนะคะแบ่งปันน้ำแมกเนติกสู่ชุมชนนะคะน้องมอสเสร็จแล้วเหรอลูกอีกอันนึงค่ะแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูค่อยค่อยเข้าไปข้างในไปช่วยกันนะแจ๊ดหมดแล้วเหรอทุกอัน อ้าวเหรอเมื่อกี้นี้เห็นเหลืออีกแพ็คหนึ่งไม่ใช่เหรอ อ่าใช่ใช่ไหม หมดแล้วไหมอ๋ออ๋ออาจารย์อาจารย์ถ้างั้นไปหาน้าแจ๊ดข้างในเลยจ้ะช่วยกันเนาะค่ะค่ะขอบคุณนะคะนะคะก็พบแต่สิ่งดีๆนะคะมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ